สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทิพย์ก็เข้าสวนเหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมง 11:30 เนี่ย ก็จะมาเก็บผัก โหระพา เก็บเขาออกเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ อากาศมันร้อนมันก็ทำให้เขาแบบเป็นอย่างเงี้ย ใบไหม้ ปลูกใน greenhouse เนาะ เนี่ย ถ้าปลูกข้างนอกเขาก็ไม่โตเนาะ แต่มาปลูกใน greenhouse ก็จะเป็นอย่างนี้ แม่ทิพย์ก็เลยจะมาเก็บออก พอดีมัน เริ่มโตพอที่จะเก็บออก เราก็จะ มาเก็บไปแช่แข็ง ให้เขาแตกขึ้นใหม่เนาะ อย่างนี้เลย ก็จะเด็ดไป แล้วก็ จะ เก็บแตงด้วย แตงออกเยอะมากช่วงนี้น่ะ เก็บให้เขาขึ้นใหม่ แตกใหม่ เพราะว่าเขาขึ้นสูงเนาะ อย่างเงี้ย เก็บไปแช่แข็ง เนี่ยเก็บออก เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาร้อน เขาร้อนแล้วมันอาการมันจะออกอย่างเงี้ย เนี่ย น้ำน่ะมันพอเพียงอยู่แล้วน้ำอ่ะ แต่ว่าอากาศมันร้อนใน greenhouse มันร้อน มันก็เลยทำให้ใบเขาช้ำ อย่างนี้เลย ก็ ถึงต้อง เก็บออก ให้มันเหลือน้อยๆ เนี่ยเราเปิดประตู มันก็เย็นอยู่ ถ้าเราเปิดประตูนะ แต่ถ้าไม่เปิดนี่ คือถ้าเราไม่อยู่บ้านเนาะ อากาศนี่ร้อนจริงๆใน greenhouse นี่ประมาณ อย่างต่ำเลย100 กว่าองศาฟาเรนไฮต์ เนี่ย เมื่อวานเราดูไอ้อุณหภูมิที่วัดอุณหภูมิอะ120 กว่าองศา ฟาเรนไฮต์ เนี่ยเห็นไหม ก็จะเป็นอย่างงี้ ปลูกใน greenhouse อ่ะ เนี่ยใบเขาจะช้ำ จะช้ำไม่ใช่ช้ำอะไรนะ ใบเขาเหี่ยวแห้งแบบว่ามันไหม้อ่ะ เนี่ยมันไหม้อย่างเงี้ย ก็เลยเก็บออกดีกว่า ให้เขาแตกใหม่ กินไปเรื่อยๆ แต่ว่า ไม่เอาไว้นานนะเห็นไหมมันช้ำหมด มัน ถ้าไม่เก็บออกมันก็ช้ำอ่ะ ก็เลยต้องเก็บไป เก็บ ก็แตกขึ้นใหม่ เป็นหมดเลยเนี่ย เราก็เปิดอยู่นะ แต่ มันต้องมีไอ้ที่แบบพัดลมดูดอากาศออกอย่างนั้นน่ะ มันถึงจะ อยู่ได้ แต่ ของแม่ทิพย์มันไม่มีไง พัดลมดูดอากาศมันไม่มี มันมีแค่ ไอ้ อะไรอ่ะ มันมีแค่หน้าต่าง มันมีแค่หน้าต่างแค่นั้นเอง มันไม่มีพัดลมดูดอากาศเนาะ เพราะว่ามันเจอ ไอ้นั่นอะ กระเบื้อง กระจกว่างั้นเถอะ แล้วแสงแดดมันจะเจอกระจกอะมันแล้วมันก็ร้อนร้อนจริงๆจังๆ แต่ถ้าเปิด ประตูออกแล้วมี ลมมันก็โอเคอยู่ แต่ต้องเปิดประตูนะ ไม่เปิดไม่ได้นะ อันนี้มดนี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ใบไหม้มด ประมาณนี้เลย ก็เลยต้องเก็บ ไปได้พักหนึ่งแล้วแหละ เก็บไป ครั้งละนิดๆหน่อยๆเนาะ เนี่ย รอบนี้รู้สึกว่าจะได้เยอะนะเนี่ย เพราะว่าไม่ได้เก็บนานแล้ว เริ่มที่จะโต แล้วเราก็ไม่ได้เก็บนานแล้ว เราเก็บไอ้นี่แล้วเราก็จะไปเก็บไอ้ แตงด้วยแตงเยอะมาก แตงอ่ะสวยเยอะ เอา ไอ้นี่ออกด้วยก่อน ไอ้ หญ้า ต้นหญ้า เก็บตรงนี้ก่อนนะ เมื่อวานก็มาเก็บไอ้นั่นไปกินกับไอ้ ขนมจีน เพราะว่าไปตลาดไทยมาแล้วได้เส้นขนมจีนมา โอ้ย นี่ก็ เนี่ยเก็บออกเพราะว่ามัน เริ่มที่จะ ไอ้นั่นแล้วไง ไอ้ เนี่ย ออกดอก เพราะว่าไม่มีเส้นขนมจีนไม่ได้กินนาน เนี่ย เขาก็เลยเริ่มที่จะออกดอก เริ่มสูง เริ่มที่จะออกดอกเนาะ แต่ว่าไอ้ แมงลักเนี่ยเขาก็เฉานะ เฉาในการที่ ความร้อนอ่ะ แต่เขาใบเขาไม่ไหม้ไง เขาเฉาอยู่แต่ใบเขาไม่ไหม้ แต่ว่า โหระพานี่ใบจะไหม้ ใบไหม้เลยโหระพานะ นี่ก็เลยต้องเก็บนี่อย่างนี้ดูดิ เนี่ยดูใบเขา ไหม้อย่างเงี้ยเนี่ย ไหม้แล้วกรอบเลยนะ ไหม้จนกรอบเห็นไหม เหมือนกันกับ ต้นมะเขือ ต้นมะเขือก็เป็น กรอบเลย ก็เลยต้อง เก็บให้เหลือน้อยๆให้เขาแตกขึ้นใหม่เรื่อยๆเก็บจนเกลี้ยงเลยเห็นไหม ให้เขาแตกขึ้นใหม่ ประมาณนั้นเลย ทีนี้ก็จะไปเก็บแตงนะ อากาศมันร้อนมันก็มีปัญหาเนาะ ถ้าอากาศไม่ร้อนมันก็ปลูกไม่ขึ้นนะ พรุ่งนี้ปลูกไม่ขึ้น ถ้าอากาศไม่ร้อนอ่ะ เนี่ย พอถึงช่วงใกล้ๆจะหนาวมาเดือน กันยาตุลานี่เขาก็ ไปแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ กันยาตุลานี่เริ่มที่จะตายแล้ว เราก็เลยต้อง รีบเก็บเนี่ยได้เยอะอยู่นะดูแต่ใบเขาไหม้แต่ไม่เป็นไร ดูที่แตง แตงนี่พอเก็บหลายลูกเลย เก็บไปจะกินทันไหมเนี่ยดูลูกนี้เบ้อเร่อเลยนี่ แตง โอเคมาเก็บแตงทีนี้ ลูกเขาไม่สมบูรณ์ แตงอ่ะเยอะมากดูดิ ถือนั่นไงถือกล้องด้วย เนี่ย ดูลูกเขา ลูกแตง ดูจะเก็บกี่ลูกวันนี้เสียดายนะ นี่ก็ ต้องเก็บออกเพราะว่า โอ้ย เราถือกล้องด้วยเราก็เลยไม่ใช้อะไรตัด นี่ลูกที่สอง สวยจ้ะ ไปกินกับน้ำพริกแหละเพราะว่าเราไม่ค่อยกินส้มตำไม่ค่อยตำแตงตำอะไรเลยพักนี้ อันนี้ลูกที่สามนะ ดูดิ ลูกเขาสวยๆสามลูก ลูกนี้ก็พอเก็บแล้วนะสองลูกนะพอเก็บแล้ว แต่ ไม่อยากจะเก็บเข้าไปไว้ข้างในอ่ะ อยากกินก็ออกมาเก็บเอาอะไรประมาณนี้ เนี่ยก็เยอะแล้วเนี่ย สามลูกแล้วสี่ลูกแล้วเนี่ย ดูดิ แต่ถ้าไม่เก็บมันก็จะทำให้เขาแบบ เป็นเม็ดเนาะนี่ ห้าลูก นะ หกลูกนี่ เยอะมากอ่ะ เจ็ดลูก 8 ลูกโอ้ยเราว่าเราพอแล้วแหละ เพราะว่า เอาไว้รอบหน้าดีกว่าเนี่ย ดูดิ เนี่ยเราเก็บได้ดูดิ แตง แตง8 ลูกอ่ะ เนี่ย แล้วก็โหระพาอย่างเงี้ย นี่เลยเก็บผักสวนครัว ทีนี้เราก็มันร้อนร้อนข้างในเนี่ย ขนาดเราว่าเราเปิดประตู 4 บาน เปิดประตู4 บานแล้วก็หน้าต่างข้างบนอีก3 บาน ก็ยังร้อนอยู่ เราก็เลย จะเข้าบ้านแล้ว จะปิดประตูข้างหลัง ให้มันเป็น ช่องลมนิดนึง แต่ตัวแม่ทิพย์อาจจะเข้าบ้านแล้วดูดิ อุ้ยเยอะ แตงเยอะมากเลยวันนี้ เก็บแตง สงสัยจะกินแตงเล่นนี่แหละตอนเย็นๆ ประมาณนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามากับเก็บผักกับแม่ทิพย์เนาะ ปลูกผักกินเองในต่างแดนค่ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย